ถือเป็นทีมม้ามืดฟอร์มแรงประจำวงการลูกหนังสเปนซีซั่นนี้เลยครับสำหรับเรอัลเบติสของมานูเอล เปเยกินีที่ปัจจุบันรั้งอันดับ 5 บนตารางคะแนน มีลุ้นโควตาฟุตบอลยุโรป แถมอีกฟากหนึ่งยังอยู่ในเส้นทางขับเคี่ยวแชมป์ทั้งโปรแกรมยูโรป้าและบอลถ้วยโคปาเดเรที่ทะลุถึงรอบชิงเรียบร้อยแล้ว สำหรับทีมกลางตารางอย่างเรอัลเบติสผลงานปัจจุบันนับว่ามาไกลเหนือความคาดหมายทีเดียว อย่างไรก็ตามท่ามกลางกราฟโดยรวมที่กำลังพุ่งต่อเนื่อง อีกหนึ่ง story ที่เกิดขึ้นคู่ขนานภายในทีม คือตำนานสโมสรอย่างฮัวคินซานเชส มีลุ้นปิดฉากเส้นทางค้าแข้งราวกับพล็อตหนังที่ถูกเขียนไว้ครับ หากเอ่ยชื่อฮัวกินซานเชส เชื่อว่าคนฟุตบอลต้นยุค 2000 น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาปีกรายนี้กันดี ย้อนกลับไปในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ฮัวกินซานเชส ดาวรุ่งลูกหม้อสโมสรเรอัลเบติส ได้โอกาสขึ้นชุดใหญ่ครั้งแรกในวัยเพียง 19 ปีเท่านั้น โดยหลังค้าแข้งในถิ่นเอสตาดิโอเบนิโตบิยามารินนาน 6 ซีซั่นฮัวคินก็ออกไปผจญภัยกับบาเลนเซีย มาลากา ฟิออเรนติน่า ก่อนจะย้ายกลับมาซบเบติสอีกครั้งในปี 2015 ครับ ปัจจุบันในวัย 40 ปี 7 เดือนฮัวคินคือนักเตะผู้ถือครองสถิติอายุเยอะสุดในลีกสเปน เทียบกับบรรดาดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆน้าแกแทบจะเป็นพ่อได้ละ โดยอายุอานามบวกกับสังขารที่ร่วงโรย แม้ทุกวันนี้จะไม่ได้เป็นตัวหลักให้เบติสแล้ว หากแต่ด้วยสถานะซีเนียร์และบทบาทกัปตันฮัวคินยังคงมีส่วนสำคัญในห้องแต่งตัวเสมอครับ หลายครั้งหลายหนเขารับหน้าที่ปลุกขวัญกำลังใจให้นักเตะรุ่นน้องในทีม เรามาถึงตรงนี้หันไปมองความสำเร็จ ตลอด 22 ปีบนเส้นทางสายลูกหนังฮัวคินไม่ใช่นักเตะประเภท trophy เต็มตู้ขนาดนั้น ทั้งชีวิตเขามีแชมป์ติดไม้ติดมือเพียง 2 ใบ คือถ้วยโคปาเดเร 2 สมัย ที่เคยทำได้กับเรอัลเบติสและบาเลนเซีย เมื่อความสำเร็จไม่ได้มีกันบ่อยๆ ทุก trophy ทุกถ้วยแชมป์จึงเต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย เช่นกันกับการทะลุมาถึงรอบชิงโคปาเดเรฤดูกาลนี้ของเรอัลเบติส แน่นอนทุกคนในสโมสรคาดหวังกับถ้วยใบนี้อยู่แล้ว ยิ่งกับฮัวคินยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ ย้อนกลับไปครั้งแรกที่เคยพาเบติสชิงดำและคว้าแชมป์โคปาเดเรเกิดขึ้นในปี 2005 วันนั้นน้าแกเพิ่งจะอายุ 23 นั่นหมายความว่าการเข้าชิงลุ้นแชมป์อีกครั้งในปี 2022 ฮัวคินต้องรอนานถึง 17 ปี พร้อมกับอายุอานามที่ล่วงเลยเข้าสู่เลข 4 เลยทีเดียวครับ ความคลาสสิกอีกอย่างคือนักเตะเด็กสุดในทีมเบติสชุดนี้ อย่างเดียโก้ไลเนสเพิ่งจะอายุ 21 หากมองผ่านกงล้อแห่งกาลเวลา เมื่อครั้นฮัวกินคว้าแชมป์โคปาเดเรสมัยแรก ณ วันนั้นเด็กชายไลเนสยังไม่2 ขวบด้วยซ้ำ เอาล่ะ กลับมาว่ากันต่อที่เรื่องราวของฮัวคินซานเชส ปัจจุบันสัญญาของเขากับเบติสจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ละ หากนี่คือซีซั่นปิดฉากของเจ้าตัวกับสโมสร เกมนัดชิงกับบาเลนเซียวันที่ 23 เมษาจะกลายเป็น mission สุดท้ายของเขากับเรอัลเบติสไปโดยปริยาย และเมื่อวันนั้นมาถึงหากสามารถพาทีมคว้าแชมป์สำเร็จ นี่คงเป็นการปิดตำนานฮัวคินซานเชสได้สวยงามที่สุดครับ